เฮ็ดเลยนี่น่ะ
เอ้า <laughs> ลืมข้ามขั้นตอน เนี่ยนุ่มแล้ว
บางคนเขาก็ใส่ถั่วแดงนะ ถั่ว
สมัยก่อน
โอ้อันนี้ถั่วเยอะ วิธีการห่อข้าวต้มโบราณใช่ไหมแม่
ก็ต้ม ใส่โรย
คนห่อ
โรยเกลือ
เห็นไหม คนห่อ
เมื่อ 65 ปีที่แล้ว เกิดมาก็ได้กิน
อืม มันคือขนมปะ
มันคือขนม
มันคือขนม
ครัวโคราชไม่ได้เป็นของ
เนี่ยห่อ
ไม่ได้เป็นกับข้าวเป็นของกินเล่น
อาหาร ห่อสวยอยู่นะเนาะ
เอามุมห่อสวย
สวยปิ๊ง
ไม่สองมาห่อไม่ได้ดี สองมันยังไม่อ่อน
ใบตองมันเพิ่งเก็บอ่ะ
เป็นข้าวต้มมัด
มันต้องตากนะมัน
ใช้เวลาต้มกี่นาทีแม่
1 ชั่วโมง
ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆ
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง 20 นาที
วิธีการมัด
คนใต้เหนียวห่อกล้วย ข้าวเหนียวห่อกล้วย
นอกจากทานเจ็บเต็มเตาเลย สิ
กล้วยสุก
สุก นิติถ้าสุกแล้วร้อนๆอย่าเพิ่งกินนะ รอให้เย็นจะเหนียวนุ่ม
อืมบางคนก็แช่ตู้เย็นนะ
เหนียวนุ่มเลย
เราใส่ข้าวเหนียวไปไม่ต้องเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ ถูกต้มขึ้นมามันก็จะขึ้นมาอีกใช่ไหมแม่
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยประมงได้ทำเลดี
ถั่วลิสงเยอะนะนะ
ประมงได้ทำเลทำอาหารตรงเนี้ยพอดีเลย พื้นมันเรียบแล้วไง
อืม
สอนคัดเป็นอย่างดีตรงเนี้ย ลงมือเอง
ได้กี่ห่อหนึ่งสองสาม
เครื่องซักผ้ามันมาก่อนเทปูน
สี่ห้าหก เจ็ดแปดใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 มัดพอดีอะแม่
อาเฮียนเครื่องซักผ้ามันมาก่อนเทปูนแล้วปูนมันยังได้ทับท่อ
10 มัดพอดี
อืม
นี่ของเมษาเหรอ
อืม
ว้าว
เอานะ แม่เห็นมันทับท่อเพิ่งสังเกต